นี่ไปข้อที่3เลยข้อนี้ กาเมข้อนี้
กาเมเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่ คนประพฤติผิดกาเมเนี่ย ผู้ชาย เอาสร้างเหตุก่อน
เอาเลยครับ
นะฮะเอาสร้างเหตุ ผู้ชายก็นอกใจ ภรรยา ใช่ไหมยังมีภรรยาอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไปชอบคนอื่นอีก อะไรเงี้ย
ครับ
ความชอบเนี่ยอย่าว่าแต่ ลงมือปฏิบัติเลย เพียงแต่เอาใจไปแบ่งอะ
แบ่งใจเป็นสองเลยนะ
เรียบร้อยละ ก็ไม่ถึงกับสินขาดแต่ว่า ด่างละ
โอ้โห
ฮะ ยัง ใช่ไหมฮะก็ ใจไม่ได้อยู่กับเรียกว่านอกใจอ่ะคือไปเห็นคนอื่นเนี่ย ชอบละ อย่างผู้หญิงก็เหมือนกันที่มีสามีแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
พอเห็นชายหนุ่มโอ้ยเรื่องของใจเนี่ยใจมันไวนะคุณ
มันปิ๊งขึ้นมาทันที
มันชอบซะแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ฮะยังไม่ได้ปฏิบัตินะฮะและถ้าปฏิบัติแล้วอีกแค่ไหน
อ๋อ อ๋อ
นะฮะอันนี้สร้างเหตุเนี่ยที่แยกให้ฟังมันมีหนักมีเบาเห็นไหมฮะแล้วทีนี้ถ้าตกนรกลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
ที่นะที่เห็นจะเนี่ยนะฮะที่เขาปีนต้นงิ้วกันเนี่ย ไม่มีเสื้อผ้าหรอกค่ะ
อ๋อ
เปลือยทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ปีนอยู่ที่บนต้นงิ้วและหนามงิ้วเนี่ยนะฮะทั้งแหลมทั้งคมยิ่งกว่ามีดโกนนะคะ
อ๋อ
มันแทงตามตัวเนี่ย
อ๋อ
ตัวคนที่ปีนเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่ปีนต้นงิ้วเนี่ยนะคะแทงทะลุ
ครับ
ตาย
หมายถึงว่ามันค่อยๆยื่นออกมาแทงคนเหรอฮะ
มันมีอยู่แล้วอ่ะมันมีหนามอ่ะ
อ๋อ
มันมีหนามงิ้วเนี่ยมันคมมากที่นะที่ดูเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันก็แทงอ่ะแทงเสียบเสียบ แล้วเลือดโซม ตามตัวเนี่ยแล้วขุมนี้นะฮะ
ครับ
ขุมนี้อย่างขุมปานานี่นะฮะอย่างพื้นเนี่ยเลือดมันขึ้นมา เลือดที่เขาฆ่ากันตายแล้วก็อย่างขุมนี้ก็ที่ปีนต้นงิ้วเนี่ยมากมายเยอะแยะเนี่ยเลือดเนี่ย
อ่า
มันท่วมอ่ะ แปลว่าอะไรให้พูดเพีย
อ๋อ มันก็ท่วมมาท่วมครับ
เลือดมันขึ้นมาเนี่ยแทนที่เป็นพื้นเนี่ยมันมีเลือดขึ้นมาเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วเหม็นคาวเลือดอย่างแรงเลย
แล้วโอ้
แล้วที่เขา ขนาดไปเห็นก็ยังไม่อยากเห็นน่ะ
แสดงว่ามีเยอะมากเลยจนกระทั่งท่วมมาถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะอย่างขุมปานานี่ขุมเนี่ย ขุมกาเมเนี่ยเลือดเนี่ยเยอะๆเงี้ย
อ่า
แล้วก็เหม็นคาวเลือดคะคุ้งไป
อ๋อ
ในนั้นน่ะในขุมนั่นแหละ
อืมแล้วเขาไปปีนทำไมอ่ะเขาก็ไม่ต้องปีนก็ได้งั้นก็
และ ไม่ได้มีคนแทงให้ปีน
อ๋อ
ตายลงมาก็ไม่ได้
อืม
มีคนข้างล่างเอาหอกแทง แล้วพอขึ้นไปข้างบนมีไอ้ตัวนั่นน่ะอีกานะฮะปากเหล็กเนี่ยมันจิก
อืม
ที่ ในหัวเนี่ย
เอาค่อยจิกอีก
เห็นเขาอะไรมันสมองอะฮะ
เออสมอง
ขาวๆ กระจายออกมาเลย
โอ้โห
500 ชาติ
อืม
แล้วไม่ว่างแม้แต่วินาทีหนึ่ง ทำอยู่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
ปีนกันแอ้เลย
อืม โอ้
มันคุ้มไหม
อืม
เห็นไหมฮะถ้าไปเห็นแล้วเนี่ยคุ้มไหม
อืม
500 ชาติ
แต่นั่นคือเขาผิดกาเม
ถูกต้อง
นั่นคือคนที่มีคู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเกิดคนที่ไม่มีคู่
เนี่ย
อ่า
มันแบบว่า มันก็แล้วแต่นะฮะมันมีอีกหลายมันมีขุมหนักขุมเบา
นะฮะเอาเป็นว่าสมมุติเนี่ยนะฮะน้าจี้สมมุติ ว่าที่ต่างกันเป็นตัวผมเนี่ยนะฮะผมไปเนี่ยผมก็ไปโอ้โหเห็นคนหนึ่งปิ๊งไปเลย ปิ๊งเสร็จก็ ไปหลงรักเขาเนี่ยแล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีสามีแล้ว อย่างนี้เนี่ยลงไปไหม
อ๋อ เขามีสามีอยู่แล้วนี่คุณรู้หรือไม่รู้มันคนละเรื่อง
อ๋อโดนเหมือนกัน
โดนสิ
อ๋อ
เหลือว่าไหมอ่ะ
ที่ต่างทีนี้เขาไม่มีสามี ที่ต่างเขาไม่มีสามีเขาเป็นคนโสดเป็นอะไรเงี้ยแต่พ่อแม่เขายังไม่อนุญาตอะ
อันนั้นไม่อ่ะ
ลงไหม อันนี้ยังไม่
ไม่
อืม
เรื่องพ่อแม่ห้ามเนี่ยไม่เกี่ยวอ่ะ
อ๋อไม่นี่คือไม่ลงขุมใหญ่หรือว่ามีขุมย่อยลงไหมเดี๋ยวต้องให้ชัวร์ก่อน
อันนั้นว่ากันอีกมันมีสิทธินะ
อ๋อเฉพาะอีกอันหนึ่งต่างหากต้องไปดูต่างหาก
ใช่แต่นี่นะที่พูดถึงขุมใหญ่อย่างนี้แหละ ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้
อืม
พอทำอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่างแม้แต่วินาทีนึงเนี่ยนะฮะละ500
ครับ
ชาติที่ทุกข์ทรมานอย่างเงี้ย
500 ชาติ ครับ
แล้วก็ พอใช้กรรมหมด500 ชาตินะคะ
แล้วยังไงต่อครับ
และที่เห็นที่เขาตายลงมาเขาใช้กรรมหมดแล้ว500 ชาติใช่ไหมฮะ
เออ
เห็นเขาเป็นหมาเลย
อ๋อลงจากนู่นไปเกิดเป็นหมา
ลงมาจากต้นงิ้วเป็นหมาวิ่งจูดออกจากขุมอ่ะ แล้วที่เห็นเลยเห็นเป็นหมาเลย
อ๋อ อ๋อ
เขาให้ดูจะๆขนาดนี้
จากคนกลายเป็นหมาเลย
ฮะ เนี่ยไอหมาเยอะแยะเนี่ยผิดศีลข้อนี้
อ๋อ
แล้วดูหมาสิ
เออเออ
เขาผสมพันธุ์เขาประจานไหม
อ๋อ
เห็นไหม นี่แหละ
อื
เห็นไหมฮะประจานเลย
ม
เห็นไหมสัตว์อื่นยังไม่ค่อยเห็นนี่พูดเรื่องจริงกันแต่หมานี่ประจานเลยตามถนนหนทางเขาก็ไม่อายใครประจานเลย
อืม อืม อื
เห็นไหมฮะ
ม
นะ
อืม
นี่ขุม เนี่ยเล่าเป็นขั้นตอน
จากกาเมจากต้นไม้ก็มากลายเป็น
หมา
หมาโอ้โห
แล้วเสร็จแล้ว อีก500 ชาติ
อีก500 ชาติ
ค่ะ เนี่ยอย่างละ500 ชาติ
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่จี้พูดหลวงพ่อสอนเนี่ย
เห็นเลยว่าเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อพอหลังจากหมาเสร็จ
อย่างละ 500 ชาติแล้วทีนี้ยังใช้กรรมเนี่ย500 ชาติ500 ชาติเนี่ยพอหมดกรรมมาเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนทีนี้ผิดศีลข้อกาเมเนี่ยนะคะเมื่ออย่าง ผู้หญิงสวยๆเนี่ย เขาก็ใครๆก็อยากเป็นคุณผู้หญิง หรือเป็นคุณหญิงใช่ไหมที่พูดเรื่องจริงกันใช่ไหมฮะ
อืม อ่าใช่ครับคนหน้าตาดีก็ต้องอยากมีศักดิ์มียศมีตำแหน่งมีอำนาจ
ฮ่าฮ่า ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ทำไมไปเป็นผู้หญิงหาเงิน
อืมเลยเป็นโสเภณีซะแล้ว
สังคมก็รังเกียจ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยทำไมอ่ะ เห็นไหมฮะสังคมก็รังเกียจและดีไม่ดีเดี๋ยวนี้เขาปรับแรงขึ้นไปอีกเป็นไอ้เอดไอ้อดอะไรเป็นเอดอะไรอะไร
อืม เป็นเอดส์เออ
เห็นไหมฮะเนี่ย
อืม
มาจากอันเนี้ย
อ๋อกรรมของเขานี่มา ทำให้บีบคั้นให้เขากลายเป็นโสเภณีเนี่ยนะเพราะเขาเคยทำกรรมประเภทนี้มาก่อน
ถูกต้อง ฮะกรรมมันบีบเขา
อื
เห็น
ม
ที่ เขาโบราณเขาว่าอะไรเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
อ๋อ
เห็นไหมจักรนี่มันตัดคอคนน่ะ
ครับ อืม
เห็นเป็นดอกบัวขึ้นมาเลยดูสิเพราะว่า
อืม
ไอ้คนนั้นมันจะหมดกรรมแล้วไอ้คนนี้เข้าไปสวมแทน
เลยเรียบร้อยเลย
เห็นนะฮะเนี่ย
อืม
ก็ เห็นผิดเป็นถูกเลย
ครับอืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
พอเสร็จจากผู้หญิงหากิน
ก็ แล้วก็เป็นไอ้นั่นอีก ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิง
เป็นกระเทย
อ่ะแน่แน่แล้วผู้หญิงก็อยากเป็นผู้ชาย
อืม โอ้โห
จากศีลตัวนี้เอ๊ะจะผิดข้อนี้อีกแล้ว
อ๋อไม่รักเพศตัวเอง
อย่างละ อย่างละ500 ชาตินะคุณ
โอ้โห
แล้วคนที่ ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงคุณไปถามสิเขาไม่ชอบบวชอ่ะ
อืมไหนมีไหมในที่นี้
หลวงพ่อบอกกับน้าจี้ว่าเขานึกไม่ออกเลย เขานึกไม่ออกเลยเรื่องที่จะบวชเนี่ย
อืม ครับอืม
เพราะว่าไอ้กรรมของ ผิดศีลข้อกาเมเนี่ยมันบีบถึงขนาดนี้
โอ้โห
เห็นไหมน่ากลัว
ครับ
ถึงบอกก็ได้ไม่เท่าเสีย ทำไมไม่เรียนศีล
อืม อื
เห็นไหม
มวันนี้กำลังเรียนอยู่ครับวันนี้
นี่เพราะนั้นนะที่เรียนตั้ง3 ปีศีลเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ
แล้วยังไงต่อครับพอหลังจากที่เป็น เพศตัวเองไม่ชอบแล้วเป็นกระเทยแล้วแล้วไงอีกครับ
ก็เนี่ยเป็นไอ้พันอย่างเนี้ยอย่างที่นะที่ว่าไปเป็นอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม ไปเป็นกระเทยเป็นผู้หญิงหาเงินเป็นกระเทย
ผู้หญิงหาเงิน ไปเป็นผู้หญิงก็อยากเป็นผู้ชายผู้ชายก็อยากเป็นผู้หญิง
อีกอย่างละ500 ชาติ
อย่างละ500 ชาติ
โอ้โห
เนี่ย และเนี่ยเศษกรรมนิดๆนะเศษหลวงพ่อบอกเศษกรรมเล็กๆน้อยๆนะจี้
อันนี้เฉพาะแค่เศษมันนะฮะอันนี้แค่เศษนิดเดียว
เนี่ย ที่นะจี้เรียน ใช่ไหมเรียนมาจากวัดเกตุม3 ปีมาเรียนกับหลวงพ่ออีก เนี่ยเรียนหลวงพ่อนี่เห็นเป็นภาพเลย เนี่ย ฮะ หมดแล้วเอาใหม่อีก
แล้วทีนี้ที่ต่างว่า
<laughs>
<laughs> ที่ต่างว่าทีนี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเล่าใช่ไหมครับแล้วจี้ก็บอกว่าอันนี้คือว่าถ้าแต่ละคนไปชอบเขาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่นี่แบบว่าถ้าถามว่าแล้วนี้เขารับกรรมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยหรือเปล่า อย่างสมมุติว่าผู้ชายเขามีสามีอยู่แล้ว เอ้ยไม่ใช่
ผู้ชายมีเมีย
แสดงว่ายังไม่หลับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้มุกพูดผิดจริงๆ <laughs> นะฮะผู้ชายเขามีภรรยาอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วนี่เขาเกิดไปปิ๊งอีกเนี่ย อันนี้สามีรับไปเต็มๆหรือว่าผู้หญิงก็รับไปด้วย
ทีนี้มันโยงกันเลย3 คนแหละมันคล้องกันนะ
คล้องกันเลย3 คน
ใช่ ผิดกันเนี่ยเป็นแถวเลย
ที่เป็นแถวเลย
เนี่ยสามีก็ผิด ใช่ไหม
ถ้าเกิดภรรยาน้อยเขาไม่ทราบอะตอนแรกเกิดเขาไม่ทราบว่าผู้ชายคนนี้เขามีภรรยาหลวงอยู่แล้วเนี่ย ความผิดจะมาลงอยู่ที่ภรรยาน้อยได้ไหม
ผิดอยู่แล้ว
ผิดอยู่แล้วเหรอแม้ว่าเขาไม่รู้นี่นะ
ไม่รู้แล้วมันก็ต้องรู้
อ๋อตอนท้ายมารู้ก็จริงก็อย่างนี้เหมือนกัน
ต้องรู้คุณ
แต่เห็นบอกการเป็นภรรยาน้อยก็เกิดจากการที่ถูกกรรมนี้มาตั้งแต่แรกแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่กรรมก็บีบมาอีกอ่ะ
บีบมาจนทำให้เขาต้องกลายเป็นนี้ด้วย
และ คนที่เป็น เจ้าของเดิมเมียหลวงก็โอ้ย หึงอย่างแรงเห็นไหมมันโยงกันไปเลย
ครับ
มันคล้องกัน ไอ้ลุงตุงเนงเลย
อย่างนั้นอยู่อย่างนี้ดีที่สุดใช่ไหมครับน้าจี้
3 คน ไม่แต่งดีที่สุด
นะฮะยืนยันนะครับแต่สมาชิกทุกท่านนะครับอยู่อย่างนี้ดีที่สุดนะครับ
ดีที่สุด
ผู้ชายด้วยนะครับดีที่สุดแล้วนะพี่ขอยืนยันนะครับ นะฮะก็อันนี้เป็นส่วนที่เราจะได้นี้ไปแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่พอบอกว่าไม่แต่งดีที่สุดก็เลยไม่แต่งนะฮะแต่อย่าไปมีดีที่สุดนะครับจะได้ชัดเจนออกไปด้วยนี่ศีลข้อที่4นะครับศีลข้อที่4
ก็ ที่หลวงพ่อท่านตาเทศบอกว่า ผู้ชายใช่ไหมนี่คุณผู้ชายว่าอย่าแต่งนะ
ครับ
แบบว่าถ้าแต่งแล้วก็เหมือนควายที่เอาไอ้พนันใส่จมูกอะเชือกอะ
อ๋อแต่งแล้วเหมือนควายถูกร้อยจมูกนะครับ
เนี่ยหลวงพ่อท่านตาเทศ ใช่ไหมก็คอย
ถูกก็ดึงไปดึงมา
ดึงอ้าวเดี๋ยวขวานะเดี๋ยวซ้ายนะอยู่ดีไม่ว่าดีไปเป็นควายให้เขาร้อยไอ้พันนั้นอะ
นะครับเราจะเป็นคนนะครับน้องๆนี่ผมย้ำกับผู้ชายนะครับว่าเราด้วยกันนะครับ
หลวง พ่อเทศนะที่จำมาหลวงพ่อตาเทศ อย่างเงี้ย
ไหนใครวางแผนกำลังจะออกไปแต่งเนี่ยนะ รู้แล้วนะฮะ นะครับจะได้มีความประกัน
แล้วอย่างนี้ที่พูดเนี่ยนะคะคล้ายๆพูดให้รู้ทุกข์ไว้ก่อน
ให้รู้ไว้ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะพอหากว่าเวลาโดดลงไปแล้วเนี่ยจะไม่รู้ทุกข์ละ ก็เลย
ชีวิตครอบครัวนี่ลำบากไหม
ไม่รู้นะที่พบมาแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเยี่ยมแล้วมันก็ทุกข์อ่ะคุณ
ก็ยังทุกข์อยู่ดี
ทุกข์ อย่างนะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะทุกข์ด้วยกัน ห่วง หวงหึง ทุกข์ไหม อย่างกลางคืนเนี่ยสามีเขายังไม่กลับบ้านนั่งคอยให้อยู่มังกัด เห็นไหมฮะทุกข์หรือเปล่า นะฮะ
แล้วทำไมไม่เข้าไปนอน
ก็มันไม่รู้ทุกข์ไง มันไม่รู้ทุกข์อะแหมเป็นห่วงค่ะนั่งรอเห็นไหมทุเรศไหมตอนนั้นไม่รู้สึกตัว
ครับ
เห็นไหมเนี่ยแล้วที่เอาตัวเองออกมา
นี่คือความห่วงพอหลังจากมีไปแล้ว
ใช่ ห่วงแล้วก็หึงว่าเป็นภาพเลย แหมเนี่ยก็คงไอ้รถนี่นะที่ซื้อคันหนึ่งตั้งเป็นล้านล้าน นี่ต้องไปรับใครนั่ง
อ๋อนึกไปเองเลย
เห็นไหม นึกไปเองทุกข์จะตาย แต่บางทีสามีนี่เขาไปทำงาน กลับมาแม้อยากเอาปืนยิงซะนี่
อ้าว
ยังไม่ได้เข้าวัดเห็นไหม เนี่ยทุกข์ไหม
ดังนั้นน้องๆเห็นไหมนี่ถ้าเกิดไปงั้นกลับมาบ้านไม่รู้จะโดนยิงเมื่อไหร่นะน้องๆต้องระวังไว้นะครับ
เห็นไหมเนี่ยแล้วจี้เล่าให้ฟัง
นั่นคือที่เกี่ยวกับศีลข้อที่3นะครับอันนี้ก็ให้กับทุกคนได้รู้ด้วยไปข้อที่4กันไหมครับ ข้อที่4เดี๋ยวน้าจี้ทานน้ำนิดนึงครับจะได้สดชื่น ไหนใครที่เขียนคำถามเสร็จแล้วรวบรวมมาเลยครับในระหว่างที่น้าจี้กำลังทานน้ำเดี๋ยวจะได้มารวบรวมกันไว้ส่งมาได้ครับ ส่วนในเรื่องรายละเอียดที่เกี่ยวกับองค์แห่งศีลนะครับวันนี้น้าจี้คงไม่ได้พูดในเรื่องรายละเอียดตรงนั้นพวกเราจะมีพระอาจารย์แล้วก็มีโปรแกรมในการเรียนรู้เรื่ององค์แห่งศีลอยู่แล้วนะครับยังไงเนี่ยพวกเราคงได้ทราบกันเพิ่มมากขึ้นไม่ทราบว่ามีใช่ไหมครับที่เรื่ององค์แห่งศีลนะครับเราคงได้ทราบกันว่าในรายละเอียดมีอะไรบ้างตรงนี้จะพูดที่น้าจี้ได้ไปดูไปรู้ไปเห็นมาแล้วก็มาถ่ายทอดในสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้ฟังมาก่อนวันนี้เราจะเจาะไปที่ตรงนั้นกันนะครับ มีมาเยอะเลยแต่เดี๋ยวเราคุยในเรื่องที่ผมอยากรู้ก่อนนะครับ นะครับก็จะได้เป็นสิ่งที่ใกล้ๆกัน เมื่อกี้นี้พอดีลืมถามไปอีกนิดหนึ่งพอดีมีโน้ตมาด้วยเลยเพิ่งนึกได้เกี่ยวกับเรื่องข้อเมื่อกี้ข้อ3เขาถามว่าบอกว่าแล้วนี้ผู้ชาย ที่ไปเที่ยวผู้หญิงเนี่ยผิดไหมอะไรเขาก็ถามอีก
ไปเที่ยวผู้หญิงภายในนั้น
ใช่ครับใช่
มัน ผู้หญิงภายในนั้นก็โอ้ยมีสามีเป็นปี๊บเลย
โอ้นี่เขาก็เลยทับทวีไปอีกแล้วเหรอ ตายแล้ว เป็นปี๊บนะฮะไม่เป็นโหล
มันยาก
โอ้ แล้วก็หนักกว่าเดิมอีกแล้วฮะ
มันก็ไม่ถึงกับหนักกว่าเดิมมาแต่ว่านะไม่คิดเอาเองค่ะ
โอ้ คิดเอาเองนะครับจบไปนะครับเรื่องนี้
ใช่
ชัดเจนแล้วนะครับไปนึกต่อเองนะครับ
ใช่ไหม
ทางด้านนี้
เขาไม่ได้เป็นของเราคนเดียว